สวัสดีจ้า เที่ยวทำไมไทยแลนด์กับในต้นเนาะ วันนี้ในต้นพามาแถวแถว ป่าชายเลนบ้างครับ ซึ่งกิจกรรมในวันนี้นะครับก็คือกิจกรรมกินปูดูเหยี่ยว ที่จังหวัดจันทบุรีครับ กิจกรรมกินปูดูเหยี่ยวนะครับ เป็นหนึ่งในประสบการณ์ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่โดดเด่นของจังหวัดจันทบุรีครับ โดยเฉพาะในพื้นที่ของอำเภอขลุงและก็อำเภอแหลมสิงห์ ซึ่งมีภูมิประเทศเป็นป่าชายเลนและก็ปากแม่น้ำที่อุดมสมบูรณ์ กิจกรรมนี้นะครับ เป็น กิจกรรมที่ผสมผสานการล่องแพเรือชมธรรมชาตินะครับ แล้วก็ชมเหยี่ยวแดงนะครับพร้อมกับการรับประทานอาหารสดใหม่จากชุมชนในท้องถิ่นครับผม ซึ่งในนี้นะครับเราก็จะมีเรือนะครับมาขนาบข้างขายพวกเครื่องดื่มต่างๆนะครับ ทั้งที่มีแอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์นะครับผม นอกจากนี้นะครับก็จะมีขายพวกขนมขบเคี้ยวต่างๆ หรืออาหารที่เรากินเบื้องต้นได้เหมือนกันนะครับ กิจกรรมกินปูดูเหยี่ยวนี้นะครับ ก็เริ่มต้นจากชุมชนประมงนะครับ ในพื้นที่ตำบลบางชัน อำเภอขลุงนะครับ ซึ่งเป็นชุมชนเก่าแก่ที่มีประวัติความเป็นมายาว หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าปีครับ ชาวบ้านที่นี่มีวิถีชีวิตผูกพันกับป่าทะเล ป่าชายเลนนะครับ โดยมีอาชีพหลักก็คือการทำประมง เก็บหอยแครง เมื่อเวลาผ่านไปนะครับ ชุมชนก็ได้พัฒนากิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เพื่อสร้างรายได้และก็ส่งเสริมการอนุรักษ์ธรรมชาติ โดยการนำเสนอประสบการณ์ให้ล่องเรือชมเหยี่ยวแดงนะครับ ซึ่งเป็นนักล่าที่พบได้ในพื้นที่ป่าชายเลนของจันทบุรีนี่เอง พร้อมทั้งกับมีการจัดเลี้ยงอาหารทะเลสดใหม่ให้กับนักท่องเที่ยวครับ สำหรับการเดินทางไปชมเหยี่ยวนะครับ ก็จะมีรถของทางรีสอร์ทนะครับ พาเราเข้าไปชมครับ อันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็คือหลังจากชมเหยี่ยวมาเนี่ย ผมก็ลองชนะใจตัวเองดูนะครับ ด้วยการ ลองสไลเดอร์นะครับ น้ำลงมาว่าจะเป็นยังไงบ้างก็สนุกดีไม่น้อยเลยนะครับ ถ้าหากว่าท่านใดได้ ลองมาเที่ยวรีสอร์ทไม่ว่าจะเป็นที่ไหนนะครับ ซึ่งของผมเนี่ยก็คือเพลินจันทร์โฮมสเตย์เนาะ ก็ สามารถเล่นสไลเดอร์ของ ที่รีสอร์ทได้เลยครับผม เสียดายที่ทางผมไม่ได้ถ่ายคลิปตอนกินปูมานะครับ ก็เดี๋ยวจะลงเป็นรูปบรรยากาศของตัวรีสอร์ททิ้งเอาไว้แล้วกันนะครับ ในช่วงท้ายๆเนาะ สำหรับวันนี้นะครับ ในต้นก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ สำหรับคลิปหน้าในต้นจะพาไปเที่ยวไหน พาไปดูอะไร ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน วันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีจ้า